Centurion Mark 1 Centurion เป็นรถกลางที่มาจากประเทศอังกฤษ โดยประสิทธิภาพของมันจะดีตรงที่สามารถเล่นเนินได้อย่างสบายมากครับ ด้วยมุมกด-10 และมา combo กับป้อม top สุดแข็งของมัน เท่านี้ก็สามารถเล่นเนินได้อย่างสบายแล้วครับ แต่ก็ใช่ว่าป้อมของ Centurion จะแข็งเสมอไป เพราะจุดตรงซ้ายและขวาของป้อมจะมีจุดที่บางอยู่ ซึ่งมันหนาเพียงแค่ 250 ถึง 259 กว่าๆเท่านั้น ถ้าเจอรถฝั่งตรงข้ามที่เจาะเยอะกว่าก็ระวังด้วยครับ ไม่งั้นเขาจะจ่ายหนี้คุณด้วยทองจำนวนมากแน่นอน ส่วนตัวถังด้านหน้าของ Centurion ไม่ต้องไปสนใจครับ ไอเกราะด้านหน้าเนี่ยแม่งโคตรจะไร้ประโยชน์เลย ไม่หนาด้วย ส่วนเรื่องการทำมุมเกราะ Centurion สามารถทำมุม sidescape ได้ครับ แต่ถ้าทำ sidescape เนี่ยก็ระวังตรงด้านหลังด้วย ตรงด้านหลังจะมีจุดอ่อนที่เป็นจุดเล็กๆอยู่นะครับผม ปืนที่ Centurion ใช้จะเป็นปืนขนาดที่มันปืนขนาดอะไรวะ พอมันเขียนชื่อมาแบบนี้ผมดูไม่ออกเว้ย เอาไป search แป๊บ ทำไมมันเป็น 84 มม. ถ้าเกิดให้เดาในเกมก็น่าจะประมาณ 90 มม. มั้ง แต่ถ้าเกิดเอาตรงแบบก็คง 84 มม.อะ ซึ่งปืนกระบอกนี้มีเวลา reload เพียงแค่ 5.17 วิเท่านั้น ถือว่า reload เร็วมากๆ